คำเตือน โปรดกด pause และอ่านก่อนครับผม Present 1 2 1 2.
วิดีโอนี้จะนำเสนอในหัวข้อเรื่องดังต่อไปนี้ หน้าที่ของกระดาษทำการ เนื้อหาในกระดาษทำการ เทคนิคการจัดทำกระดาษทำการ การสอบทานกระดาษทำการ สิทธิการเป็นเจ้าของ และการเก็บรักษากระดาษทำการ กระดาษทำการที่จัดทำเป็นสมบัติของบริษัท กระดาษทำการ เพื่อเป็นหลักฐานสนับสนุนข้อมูลในรายงานการตรวจสอบภายในของผู้ตรวจสอบภายใน เพื่อช่วยในการวางแผนการปฏิบัติงาน และการสอบทานงานตรวจสอบภายใน เพื่อเป็นเอกสารประเมินว่า การตรวจสอบได้บรรลุวัตถุประสงค์ของการตรวจสอบภายในหรือไม่ เป็นหลักฐานแสดงคุณภาพการทำงานของผู้ตรวจสอบภายใน เพื่อใช้เป็นหลักฐานประกอบในกรณีเฉพาะอื่น ๆ ที่เกิดขึ้นเช่นการเรียกร้องประกันต่างๆ การทุจริตที่มีเกิดขึ้นในกิจการการฟ้องร้อง เพื่อใช้เป็นเอกสารในการพัฒนาบุคลากรของหน่วยงานตรวจสอบภายใน เพื่อช่วยลดความขัดแย้งระหว่างผู้ตรวจสอบภายในกับผู้รับการตรวจสอบภายใน เพื่อควบคุมดูแลการทำงานของผู้ตรวจสอบภายในโดยหัวหน้าหน่วยงานตรวจสอบภายใน เพื่อประสานการทำงานระหว่างทีมผู้ตรวจสอบภายใน เพื่อเป็นเอกสารประกอบการประเมินการควบคุมภายในของผู้สอบบัญชีภายนอก ช่วยในการออกแบบการตรวจสอบภายในครั้งต่อๆไป เนื้อหาในกระดาษทำการ ข้อมูลอะไรบ้างที่ควรบันทึกในกระดาษทำการ ข้อมูลการสอบทานกระดาษทำการ ข้อมูลการรายงานการตรวจสอบภายใน ข้อมูลการติดตามผลจากการตรวจสอบภายใน เนื้อหาในกระดาษทำการรูปแบบของกระดาษทำการ กระดาษ เทป แผ่นบันทึกข้อมูล ฟิล์ม รูปภาพ สื่ออื่ นๆ ที่สามารถเก็บข้อมูลได้ กรณีที่มีการจัดเก็บข้อมูลในรูปแบบสื่ออื่นๆ นอกเหนือจากกระดาษควรที่จะมีการสำรองข้อมูลไว้ กรณีที่เป็นข้อมูลทางการเงิน และต้องการทำการกระทบยอด ควรที่จะทำการกระทบยอดด้วย เทคนิคการจัดทำกระดาษทำการ ผู้อำนวยการสำนักตรวจสอบภายในควรมีการกำหนดนโยบายในเรื่องต่อไปนี้ ชนิดของแฟ้มงานตรวจสอบเครื่องเขียนแบบพิมพ์ วิธีการอ้างอิงเอกสาร และแฟ้มงานต่างๆ กระดาษทำการในบางเรื่องสามารถทำให้เป็นมาตรฐานเดียวกันเพื่อการทำงานเป็นแนวทางเดียวกัน กระดาษทำการควรมี หัวข้อ ผู้จัดทำวันที่ทำ ดัชนีและเลขที่อ้างอิงต่างๆ สัญลักษณ์ที่มีการตรวจสอบ และความหมาย แหล่งข้อมูลที่ได้ การจัดทำกระดาษทำการควรมีความสม่ำเสมอ เพื่อให้การสอบทานเป็นไปโดยง่าย กระดาษทำการควรมีการจัดเรียง และนำเสนออย่างเป็นลำดับ และอยู่ในรูปแบบเดียวกัน ในกระดาษทำการควรมีการสรุปเนื้อหาที่สำคัญต่างๆ ตามลำดับการตรวจสอบ เพื่อให้ผู้สอบทานสามารถสอบทานได้รวดเร็ว ดัชนีที่ใช้ในกระดาษทำการควรจะใช้ง่าย และเป็นระบบเพื่อให้สอบทานได้ง่าย ใช้ในการตรวจสอบภายในครั้งต่อไปได้ ง่ายต่อการหาข้อมูล ง่ายต่อการเตรียมรายงานการตรวจสอบภายใน เนื้อหาและรูปแบบกระดาษทำการจะขึ้นอยู่กับขอบเขตการตรวจสอบ รูปแบบการรายงานของบริษัท กิจกรรมที่รับการตรวจสอบ ลักษณะของการควบคุมภายใน และรายการค้าที่เกิดขึ้น ความต้องการของผู้สอบบัญชี และผู้สอบทานงาน การสอบทานกระดาษทำการ ผู้สอบทานควรที่จะลงวันที่สอบทานและผู้สอบทาน ระบุวิธีการสอบทาน และบันทึกสรุปขอบเขตการสอบทาน และผลการสอบทาน บันทึกคำถามที่เกิดจากการสอบทาน และถามคำถามกับผู้ตรวจสอบภายในที่รับผิดชอบ หัวหน้าหน่วยงานตรวจสอบภายในต้องแน่ใจว่า กระดาษทำการของผู้ตรวจสอบภายในได้รับการสอบทานโดยบุคคลที่เหมาะสม การสอบทานจะต้องทำทันทีที่กระดาษทำการได้จัดทำเสร็จ ผู้สอบทานควรทำการพิจารณาว่า ผู้ตรวจสอบภายในได้ทำตามแผนการตรวจสอบที่วางไว้หรือไม่ ผู้ตรวจสอบภายในได้ปฏิบัติตามคำแนะนำ กระดาษทำการแสดงให้เห็นการทำงานของผู้ตรวจสอบภายใน ข้อสรุปที่ได้สอดคล้องกับหลักฐานที่ตรวจพบ ผู้ตรวจสอบภายในทำงานตามขั้นตอนที่ควรปฏิบัติ ผู้รับการตรวจสอบได้รับแจ้งเรื่องผลการตรวจสอบ ผู้ตรวจสอบจัดทำกระดาษทำการตามแนวทางที่หน่วยงานได้วางไว้ สิทธิการเป็นเจ้าของ และการเก็บรักษากระดาษทำการ กระดาษทำการที่จัดทำเป็นสมบัติของบริษัท บริษัทควรมีนโยบายเกี่ยวกับการดูแล และเก็บรักษากระดาษทำการโดย หน่วยงานตรวจสอบภายในเป็นผู้รับผิดชอบดูแล กำหนดผู้ที่สามารถเข้าถึงข้อมูลในกระดาษทำการ หัวหน้าหน่วยงานตรวจสอบภายในผู้สอบบัญชีองค์กรภายนอก หัวหน้าหน่วยงานตรวจสอบภายในกำหนดเงื่อนไข และขั้นตอนการปฏิบัติสำหรับผู้ต้องการใช้กระดาษทำการ กระดาษทำการจะต้องมีการดูแลอย่างดีในช่วง ระหว่างการทำงานตรวจสอบภายใน มีการเก็บในที่ที่เหมาะสมในหน่วยงานตรวจสอบภายใน การสอบทานกระดาษทำการโดยบุคคลภายนอก ควรทำภายในหน่วยงานตรวจสอบภายใน กรณีที่กระดาษทำการอยู่ในรูปแบบอิเล็กทรอนิกส์ มีกระบวนการในการเข้าถึงข้อมูล มีการเก็บข้อมูลสำรอง การเก็บรักษาระยะยาวควรมีการจัดทำเอกสารอ้างอิง แสดงข้อมูลในกระดาษทำการให้บุคคลที่เหมาะสมพิจารณาเท่านั้น การเก็บรักษากระดาษทำการควรมีวิธีปฏิบัติในเรื่อง การทำลายกระดาษทำการ วิธีการเก็บรักษากระดาษทำการ การเก็บรักษาบันทึกการสอบทานของผู้สอบทาน